เอาเร็วๆเด็กๆฝนตกวิ่ง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบีกับเด็กๆจะพากันเข้าไปสำรวจป่าว่ามีเห็ดออกไหม เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ Pheasant back
And
<laughs>
it's old.
มันโอนหรือเปล่า
Ah!
เรียกมาดู Big Pheasant back เร็ว
A big one.
อ๋อ too old
And there are a lot of flies on it.
มันแก่แล้วเรามาไม่ทันมันเห็นไหมมันแก่แล้วเหลี่ยม
My friend back car.
อือฮึมันแก่แล้วลูก
Shoot!
ไม่เอา
I guess it won't regrow when I
โอเคป่ะ let's go
guess we gotta go here every pheasant back car. มันไม่แก่ค่ะมันไม่แก่ค่ะ
เออตัวนี้ได้อยู่เอาแล้วอันนี้ล่ะมีอีกไหม
Mommy.
นี่ไงเอออันนี้ได้ลูน่าอันนี้ได้ลูกมาเอามา
Mommy, is that a head? Can you please cut it?
เดี๋ยวแม่ตัดเอง
แม่ก็เลยอยากตัดมันด้วย
เอออันนี้ยังอ่อนอยู่ลูกแกงอร่อยอ่ะไปผัดกินก็อร่อยลูน่าไปตัดอันข้างบนลูกอ่ะอ่ะเรียกมาใส่ถุงไว้ไหนแม่ทำให้ดูนี่กดจับแน่นๆแล้วกดเห็นไหมมัน
I try.
เอาอ่ะหนูตัดอันสุดท้าย
Oh,
เอาวางลงไปเดี๋ยวแม่เก็บเอง
I'm back ค่ะ
โอเคแล้วก็ตัดข้างบนมันทีนี้
You see?
โอเคได้แล้วเก่งมากโอเคได้แล้วนะลูกดึงเลยโอเค
Oh.
เก่งมากเอาให้น้องเก็บใส่ถุงอ่ะเรียกมาใส่ถุงลูก
If there's a lot of bugs in it.
อือหือไม่เป็นไรอ่ะเลี่ยมใส่ถุงลูก
Man. This one.
ขอบคุณครับลูน่านั้นไม่ตัดลูกปล่อยให้มันขึ้นเอานี่ไงลูน่าเห็ดนี่ไงมันแก่หรือยังดูสิดอกเริ่มเลย
Still no.
มันแก่แล้วลูกไม่เอา
Just down the tree.
เห็ดอะไรไปดูสิเดี๋ยวแม่ดูก่อน
It doesn't.
อย่าเพิ่งจับนะ
Web.
เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อเหมือน เห็ดไอ้นี่เลยอ่ะเห็ด นางรมอ่ะแม่ว่าแม่เจอเห็ดนางรมตรงนู้น อันนี้รู้นะอย่าจับมัน
ไม่อ่ะ มันแก่แล้วเหรอ
มันแก่แล้วไม่เอามันหรอก โอเคเดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นนะคะ ช่วยไหม
ไม่ช่วย
จับมือมา
ว่าจะมือ ว่าจะมาค่ะ
โอเคระวังนะนะ มาเร็วๆ รอตรงนั้นแหละถ้าข้ามไปไม่ได้นะ แม่ว่าแม่เห็นเห็ดนางรม บนขอนไม้เนี่ยแล้วเราจะเข้าไปเอายังไง ลูน่ากับเลี่ยมรอแม่ตรงนั้นเดี๋ยวแม่จะเข้าไปเอาเห็ดตรงนี้มันไปยากโอเค นู่นบนขอนไม้อะค่ะทุกคนเห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นไหมสีขาวๆอะ เราจะ ตรงนี้ลูกรอแป๊บนึง เห็นไหมเอ่ยนั่น อ๋อดอกกำลังสวยเลย โอ้ย โอเคเดี๋ยวเก็บจากตรงนี้นะคะทุกคน เห็นนางรม
Mommy, can I กับขา
ไอ้นี่ก็อยากเก็บด้วย อันนั้นเล็กๆไม่เอาลูกเอาแค่นี้ อุ้ยดอกอ่อนๆสวยๆเลยอ่ะเรียมรอตรงนู้นมันไปไม่ได้ลูก มันเป็นโคลนนะเห็นไหม
Is it the cone, Mommy?
อือหือ
You step in the water, Mommy. อยากเก็บขา อยากเก็บอยากเก็บ
ยังอยากเก็บเอาไว้ให้ที่ที่มันเก็บง่ายๆค่อยเก็บลูก
Let me see the
สามดอกนี้นี่แม่บีแกะออกมาดูนะคะ
อยากเก็บเพชรอยากเก็บ
เลี่ยมมันเก็บไม่ได้ตรงนี้ลูกมันเก็บยำบากเลี่ยมรอตรงนั้นแหละ
Mommy, I can home, Mommy. ก็มาช่วยค่ะมาจะช่วย ทำไมอุ้มค่ะทำไมอุ้มที่เทรล ทำไมอุ้ม ทำไมอุ้มคะ ทำไมอุ้มคะ
โอเคได้แล้วลูกปะ นี่ปล่อยมันขึ้นไป โอ้อยากเก็บเห็ดออกไปเก็บข้างนอกลูกไปเก็บขอนข้างนอกโน่นปะ ว้าว ว้าวว้าว เอาเร็วๆเด็กๆฝนตกวิ่งไปรอแม่ที่ไอ้ตรงศาลานะ
Mommy, come here.
โอเคแม่เอาเห็ดตรงนี้แป๊บนึง
It's raining.
โอเคโอเค ฝนตกทุกคน เห็ดก็จะเอาฝนก็จะตก ไปแล้วแล้ว
Rain, I love rain. I love rain. I love rain, Mommy. I love rain.
เออไปวิ่งไป
Mommy, is it rain like this?
เราอยู่ในต้นไม้มันไม่ค่อยแรงหรอกลูกไปเดินเดิน
Is it just? I guess.
เราอยู่ใต้ต้นไม้เราก็ไม่เปียกเลยเนาะ
Mom, can you swish wash the car, Mommy? Can you swish wash? Right, I guess we're going to stay here for until the rain stops.
เออ มันตกไม่แรงเราก็ไปได้ลูกเดี๋ยว
Oh, stop.